Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Time for our fifth fight this evening, guys. Thailand taking on Cambodia. Ladies and gentlemen, introducing first your Cambodian warrior tonight, 20 years of age and representing Chor Ratanachai Academy. This is John Na!
Ladies and gentlemen, introducing a Cambodian warrior fighting out of the blue corner. He representing Chor Ratanachai Gym, 20 years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for John Na! And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Sukhothai province, 20 years of age, training at Por Anusat Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for นักสู้ฮึดเต็มพิกัด มีอำนาจ ป.อนุศาสตร์
พ่อแม่พี่น้อง ขอเสียงต้อนรับแชมป์หน่อยสิ Ladies and gentlemen, your Thai warrior tonight, representing Sukhothai Province, Thailand, มีอำนาจ ป.อนุสา
เราเดินทางมาถึงคู่รองของรายการครับมีอำนาจปอนุศาสตร์ครับจะเจอกับจันนานักชกจากกัมพูชาครับผลผลิตของค่ายมวยชรัตนชัยนะครับ55 กิโลกรัม
เอาละครับมาแล้วครับ1แชมเปี้ยน รายแรกในวันนี้วันนี้จะมี2แชมเปี้ยนจากรายการแชมเปี้ยนมวยไทยตัดเชือกซึ่งนี่คือรายแรกครับมีอำนาจปออนุศาสตร์จะเจอกับจันนาครับนักชกจากกัมพูชาในมุมน้ำเงินจันนาครับในวัย 20 ปีกับส่วนสูง 164 เซนติเมตร ฝากผลงานเอาไว้ใน3ฟอร์มหลังชนะ2แพ้เพียง1จากชรัตนชัยครับ โดยคุณเชิดชรัตนชัยหรือว่าคุณสมศักดิ์นนทรัตน์ เรานี้คู่ต่อสู้ของเขาครับ มาพร้อมกับเข็มขัดแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกรุ่นพิกัด 55 กิโลกรัมครับ มีอำนาจปออนุศาสตร์หรือว่านายทวัชชัยพุทธชื่น นักสู้ฮึดเต็มพิกัดจากจังหวัดสุโขทัยครับ อายุอานามครับ 20 ปีเท่ากันครับ 3 ฟอร์มหลังครับ ชนะ 2 แพ้ 1 ครับจากปออนุศาสตร์ ไม่ธรรมดานะครับทางด้านมีอำนาจ ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนเอาไว้ครับ
โอ้จะเป็นความพ่ายแพ้ที่สนุกดุเดือดเร้าใจแล้วครับ วันนี้นั้นได้ลอยกว่าจันนาแล้วครับมีอำนาจ
ทางด้าน จันนาก็เคยปะทะกับเมืองลาวมาแล้วครับแล้วเป็นทางด้านเมืองลาวแหละครับที่เป็นฝ่ายเอาชนะมาได้ ครับท่านผู้ชมครับอยู่ในช่วงขั้นตอนการถอดมงคลครับ มีคุณอนุศาสตร์บริบูรณ์ครับ ผู้ที่ขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านมีอำนาจนี่คือหัวหน้าคณะนะครับ
ทำมวยแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับค่ายมวยปอนุศาสตร์และวันนี้แม่เมืองลาวนั้นมาชมทั้งคู่ติดขอบเวทีเลยครับ มาซุ่มดูฟอร์มของคู่ต่อสู้ทั้งคู่ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นกำลังใจเชียร์ใครเลยครับเพราะว่าเคยเจอกับทั้งคู่มาแล้วนะครับ
<laughs> แล้วก็เอาชนะมาด้วยทั้งคู่เลยครับ
เอาละครับ เดินหน้าทันทีครับทางด้านจันนา
ประเภทถอยหลังหกล้มแล้วครับจันนาเชิงไม่สนครับขาดวนชวนแรกอย่างเดียวอยากมาถึงด้วยหมัดขวา มีอำนาจนั้นต้องบอกว่าเป็นมวยที่อาวุธคมครับ
และที่สำคัญเป็นประเภทไม่ยอมแพ้ครับโอ้โห
อุ้ย
ดึงไม่พ้นครับขวามาอีกแล้วครับ
โอ้พยายามจะดักสวนด้วยศอกขวาเลยครับ เป็นจังหวะที่เจอหมัดขวาของจันนาครับ
ถ้าใครหลายๆคนที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการมวยไม่เข้าใจคำว่าหัวไปก่อนเป็นแบบไหนแบบนี้เลยครับ
<laughs> นี่แหละครับดูได้เลยครับ
หัวนั้นไปก่อนตัวครับประเภทเดินชนครับ เอาละครับ ขยับเข้ามาครับทางด้านจันนามีอำนาจถีบด้วยซ้ายแล้วฟันด้วยศอกขวา ทางด้านมีอำนาจนี่เป็นประเภทจอมพลิกล็อกนะครับเจอกับราวีเพชรจินดาถึง2ครั้ง2ยกเป็นรองเยอะครับแต่ว่ายกสุดท้ายเร่งแรงแซงผ่านตลอดเลยครับ
เอาละครับวงในพยายามจะเหน็บด้วยเข่าซ้าย
แยกออกมาครับ ขยับ วนซ้ายวางซ้ายแม่เฉียดไปครับ เอาละครับวางด้วยแข้งขวา
โอ้โห
จันนาเน้นที่กำปั้นแหละครับ
ดูครับจังหวะวงในแลกกันคนละดอกคนละทีจันนากดแขนแล้วเสียบด้วยซ้ายพยายามจะกดคอมาตีด้วยขวามีอำนาจตีด้วยขวาคืน
ครับ ทั้งนอกทั้งในทั้งคู่ได้หมดครับ ไล่จี้เข้ามา แกไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับทางด้านจันนาครับ พยายามจะไล่แขนจับเอาไว้ไม่ตีครับ
ต่อยกับจันนานี่ต้องฟิตมา 200% เลยครับ มีอำนาจขยับวางแข้งซ้าย วางแข้งขวาจันนาสวนด้วยหมัดขวาเลยครับ พยายามจะปักศอกขวาสวนเอาแล้วครับศอกขวาต่อศอกขวาครับ
โอ้และที่สำคัญวันนี้ครับกองเชียร์ชาวกัมพูชาที่มาเชียร์จันนาเนี่ย เป็นร้อยชีวิตนะครับในวันนี้
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับจันนา ต้องบอกว่านี่คือเบอร์ต้นๆของกัมพูชาแล้วครับจันนา
เอาละครับซ้ายหน้า ทางด้านมีอำนาจครับถีบอีกทีจันนาล้วงลำตัวไปครับโอ้โห
โอ้ย
เตะซ้ายแทงซ้ายครับแยกเขี้ยวเลยครับจันนา
โอ้โหเอาละครับไม่ธรรมดาเหมือนกันครับมีอำนาจศักดิ์ศรีแชมป์ครับยอมได้ที่ไหนครับกดมาตีด้วยขวา
เอาละครับแยกออกมา บุกต่อเลยครับทางด้านจันนาไม่รอครับหวังเบิ้ลด้วยซ้าย จันนาพยายามจะเหวี่ยงขวาไม่โดนครับทิ้งด้วยกำปั้นแล้วหักทิ้งลงไป
โอ้ย จังหวะตัดล่างของมีอำนาจทำได้ดีครับเอาละครับหมัดขวาของจันนาพยายามจะเล่นเกมมีอำนาจพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้ายเลยครับแล้วล็อกใน
เอาละครับ โอ้ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่กระพริบตาไม่ได้ลุ้นระทึกตลอดครับเหวี่ยงเข้ามาอีกแล้ว
อุ้ย
วางด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้าย้
โอ ย
หมดยกซะก่อนครับเกือบไปแล้วครับ
โอ้ยเดือดจริงๆครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ กลับมาติดตามกันต่อครับโอ้โหนี่คือคู่รองของรายการครับดีกรีแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกครับมีอำนาจปออนุศาสตร์ครับ นักชกในมุมแดงปลายยกเมื่อสักครู่นี้เกือบไปแล้วคอเกือบหลุดครับ
โอ้โห
โอ้ก่อนหมดเวลาประมาณ 2-3 วินาทีครับกำปั้นขวาของจันนาครับนักชกในมุมน้ำเงินจากกัมพูชา อัดเข้าไปเต็มๆเลยครับ โอ้เอียงกระเทเลยนี่ครับ
นี่แหละครับโอ้ย
โอ้ย เป็นตุ๊กตาล้มลุกหรือเปล่าครับเนี่ยแล้วดูครับ
โอ้โห
ลีลาการเชียร์ของกองเชียร์ไม่รู้ฝ่ายไหนครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาตามกันต่อดีกว่าครับยกที่2คู่รองของรายการครับ
เดือดจริงๆครับคู่นี้เอาละครับยกที่2เริ่มขึ้นจันนาเปลี่ยนเข้ามาเจอซ้ายหน้ามีอำนาจพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายมากขึ้นเลยครับ
มาแล้วครับกำปั้นชุดของทางด้านจันนาแล้วบิดกระชากมาตีนี่แหละครับ มีอำนาจพยายามจะอาศัยความชัดเจนครับ
นาเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวามีอำนาจวางซ้ายเจอหมัดขวาสวน มาแล้วครับแข้งซ้ายของมีอำนาจจันนามีอำนาจล็อกในได้หมุนเหลี่ยม
โอ้โห ไปล้อเล่นกับหมัดจันนาไม่ได้นะครับ โอ้โหไม่เชื่อไปถามใครหลายๆคนครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กระเบิดนักคลินครับโดนมาหมดแล้วครับ
โอ้จังหวะหมุนเหลี่ยมหมุนเหลี่ยมตีด้วยซ้าย
ใส่ความแข็งแรงเข้าว่าครับทางด้านเมียนาจนาพุ่งเข้าหาต่อพยายามจะปักด้วยศอกทิ้งด้วยหมัด
โอ้ย เอาละครับพยายามจะเสียบด้วยซ้ายสวนเลยครับมีอำนาจจันนาปักด้วยศอก เบียดเข้ามาล็อกในได้ ตีด้วยขวาเลยครับมีอำนาจ
โอ้โหนี่ครับเด้งอัดเข้ามาครับ แยกออกมา ด้านจันนาไล่เข้ามาพยายามจะเหวี่ยงศอกไม่โดนครับวางด้วยแข้งขวาเอาเลยครับ วางแข้งได้แต่เสียหลักไปเองครับทางด้านมีอำนาจ
โอ้แล้วดูครับจังหวะปักศอกขวาแล้วต่อยขวาของมิ ดูครับจันนาพยายามจะเล่นเกมเลยปักด้วยศอกขวาขวางหน้ามีอำนาจล็อกในได้
โอ้โหกองเชียร์ลุ้นระทึก แม่นั่งไม่ติดเก้าอี้เลยครับ ซ้ายหน้าของเมียอำนาจเบิ้ลเข้ามาจะนาหวดอีกแล้วครับ
โอ้ย ดูครับจังหวะต่อยขวาแกกล้าลงทุนครับลงทุนรับแข้งของมีอำนาจก่อนแล้วพยายามจะสวนด้วยศอกขวา
โอ้นี่คนหนึ่งเป็นประธานครับอีกคนหนึ่งเป็นรองประธานนักลงทุนครับ
โอ้ แลกกันมันจริงๆครับ ขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาสวนวางแข้งซ้ายสวนเลยครับมีอำนาจ
ไล่ต่อครับอุ้ยดักเสียบด้วยขวาครับมีอำนาจจนาที มีอำนาจขยับกวาดล่างเอาแม่เสียหลักเล็กๆครับ ไล่เข้ามาใหม่ครับอุ้ยบวกด้วยศอกขวามีอำนาจขวาไหนตี
อุ้ย
ล็อกคอไว้ไม่ยอมครับทางด้านจันนา
ยังคงเดินหน้าต่อครับจันนา พยายามจะใช้เหลี่ยมเลยครับมีอำนาจวางแข้งซ้ายจันนาสวนด้วยหมัดขวาวางแข้งซ้ายแล้วเจอแข้งขวาสวนเกี่ยวได้พยายามจะโต้ด้วยขวาครับมีอำนาจ
โอ้โหสองคนนี้นี่เป็นประเภทอย่าให้ไปขับรถขับลานะครับไม่รู้จักเกียร์ถอยครับ
โอ้โห
โอ้เกียร์อาร์เนี่ยไม่รู้จักครับแกสนใจแต่เกียร์เดินครับ
โอ้ยปักด้วยศอกขวาแล้วครับจันนาแล้วล็อกในเสียบด้วยเข่าซ้าย
เอาละครับแยกออกมา โอ้โหท่านผู้ชมครับกรรมการเหนื่อยแทนครับมาครับหมัดขวาแล้วเสียบด้วยซ้ายกระชากมาตีด้วยขวาครับเมียนา
โอ้มีอำนาจพยายามจะล็อกในจันนาสวนด้วยเข่าซ้ายมีอำนาจตีด้วยขวาคืน
ครับในช่วงปลายยกที่2ครับยังเป็นฝ่ายทางด้านจันนาที่ขยับก่อนครับเมียนาวางซ้ายเจอขวาหลุดไปแล้วหมดยกที่2ครับ โอ้โหขออนุญาตใช้คำว่ามันพะยะค่ะ สนุกถูกใจคนดูแน่นอนครับในวันนี้ใครที่พลาดไปครับผมเชื่อว่าวันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมจะคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องเลยครับแต่ไม่เป็นไรหากท่านผู้ชมอยากจะติดตามย้อนหลังครับสามารถติดตามได้นะครับใน Facebook Live และ YouTube ของ Max มวยไทย สามารถกลับไปดูภาพไฮไลท์สนุกๆกันได้นะครับแต่ตอนนี้ครับ แม่ต้องบอกว่าของสดๆย่อมมันกว่าแน่นอน
โอ้ดู
ต้องดูกันสดๆครับ
นี่ก็พยายามจะเน้นที่หมัดขวาแล้วครับจันนาปักด้วยศอกขวา ว่ากันต่อครับยกที่3ครับ
เอาละครับบุกต่อทันทีครับจนาโดนซ้ายหน้าของทางด้านมีอำนาจจนามีหมัดนำและศอกตาม
โอ้พยายามจะเน้นที่แข้งขวาเลยครับมีอำนาจก็ไม่หนีเลยครับจันนาโอ้มีอำนาจล็อกในแล้วตีด้วยขวา
เอาละครับเริ่มจะตีได้แล้วครับเสียบ มีอำนาจเขี่ยล่างเอาละครับจับกบครับทางด้านนักชกจากกัมพูชา
โอ้ เอาขึ้นมาลุกไล่ต่อเลยครับ เล่นงานบริเวณลำตัวเจอเกี่ยวแล้วเททิ้ง
อาศัยหลักเหลี่ยมตัดแรงคู่ต่อสู้ไปครับทางด้านมีอำนาจวางด้วยซ้าย คืนด้วยหมัดจนาขวาล่างไว้ครับล็อกเอวตีได้ไหมกระชากมาโดนซ้ายของมีอำนาจก่อนครับ
มีอำนาจล็อกในได้กรรมการต้องแยกออกมา
เริ่มจะช้าลงไปครับด้านจนาเป็นมวยต้องใช้กำลังครับ
ตบด้วยซ้ายถีบด้วยซ้ายเลยมีอำนาจ วางแข้งซ้ายสวนแต่นายังคงเบียดเข้าหาแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับเหวี่ยงเข้ามาอีกแล้วครับ แล้วล็อกเอาไว้ พามาตีเลยครับด้านจนา
โอ้ขยับต่อเลยครับจันนาทิ้งด้วยหมัดขวาล็อกในได้พยายามจะใช้เหลี่ยมครับมีอำนาจ
โอ้โหแกพามาที่มุมระฆังแล้วตีตามเข้ามากลางหลังครับมีอำนาจจนาเดินจี้เข้ามาหมัดขวา
ล็อกในได้เสียบด้วยเข่าขวาเจอเข่าขวาสวนพยายามจะบิดเหลี่ยมบ้างเลยครับจันนา
ล็อก เอาละครับเสียบอีกทีครับมีอำนาจโอ้โหดูครับแรงไม่ตกเลยครับนักชกไทย นะครับหมัด 1-2 วางด้วยซ้ายสาดเข้ามาซ้ายสาดเข้ามาอีกที
โอ้ ย ปักหลักแรกกันเลยครับดูครับปักด้วยศอกขวามีอำนาจล็อกในได้หมุนเหลี่ยมตีด้วยเข่าขวา
โอ้แยกครับแยกครับ ด้านมีอำนาจมีทีติดเบรกเอาไว้ก่อนครับซ้าย
จันนายังคงเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาเจอเข่าซ้ายเข่าขวาสวนเลยครับ
เอาละครับบวกได้ล็อกล่างตีเลยครับทางด้านมีอำนาจโอ้โหลูกฉับฉวยครับตอนนี้ทางด้านมีอำนาจครับค่อนข้างพลิ้วครับ
โอ้พยายามจะเน้นที่แข้งขวาเจอหมัดขวาสวนมาแล้วครับปักด้วยศอกขวาแล้วล็อกในเลยครับจันนา
เอาละครับ โค้งสุดท้ายครับ วางด้วยแข้ง
โอ้ย
จนาพยายามจะบวกครับ ล็อกเอาไว้กดเอาไว้ตีเอาละครับยังแลกคืนได้อยู่ครับ
ยังเป็นฝ่ายเดินหน้าต่อครับจันนาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกใน มีอำนาจกดลงมาตีด้วยซ้าย
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ใช้อะไรหายใจนอกเหนือจากจมูกหรือเปล่าครับดูครับไม่หยุดออกอาวุธกันอีกแล้วครับ
โอ้โห จันนายังคงเป็นฝ่ายเบียดเข้ามามีอำนาจถีบซ้ายไว้ระหว่างแข้งซ้ายจันนาโอ้ยทิ้งน้ำหมัดขวาบริเวณลำตัว
แยกครับแยกครับเอาละครับ ทางด้านจันนาพยายามจะเหวี่ยงหมัด 1-2 แล้วตีมีอำนาจยังโต้กระชากมาเท
โอ้ย
เลยครับ เอาละครับ ปลายยกแล้วจริงๆครับ
โอ้ย
ครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
คู่ที่4ของรายการเอาเป็นคู่ที่5ของรายการครับประธานโทษครับ ในรุ่นพิกัด55กิโลกรัมระหว่างมีอำนาจปออนุศาสตร์ครับกับจันนานักชกจากกัมพูชา ดูภาพช้าครับเวียงซ้ายเวียงขวาครับพยายามจะใช้หมัดเป็นจุดเด่นของเขาครับท่านจันนาแต่ว่ามีอำนาจครับลูกดักถีบและวงในครับ
โอ้โห
ที่สำคัญมีซ้ายหน้านี่แหละครับที่เก่งกาจเหลือเกิน เตะซ้ายเบิ้ลเข้าใส่บริเวณลำตัวของทางด้านจันนาครับ โอ้โหและหยุดสกัดการบุกการรุกของจันนาได้ค่อนข้างดีครับเกมแบบนี้และนี่ครับในช่วงสุดท้ายมีกระชากหักเหลี่ยมเอาไว้ เอาละครับท่านผู้ชมครับผลจะออกมาอย่างไรไปลุ้นกันบนเวทีครับ
Well, what a fight, ladies and gentlemen. Let's check out the bonus round.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Bonus for blue and red corner.
Max Muay Thai Mobile App.
Both fighters reach 110 degrees, so they both receive bonuses 5,000 baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, มีอำนาจ ป.อนุสรณ์.